ครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ เป็น MG รุ่นแกรนนะครับ4ประตู นะฮะ Extender นะครับ ตัวนี้ปี 2020 นะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้าแล้วเรามาทำเป็นตัวสวมนี่ครับ หลังจากทำเสร็จแล้วงานออกมาอย่างนี้ นี่นะครับแยกส่วน ตรงนี้ก็เป็นตัวสวมนะครับเนี่ยแล้วเราเวลานั้นก็สวมปุ๊บแล้วก็เราก็ตัดทำเหมือนยึดติดเลยนะครับแต่ว่าไม่ให้เสียเบาะเดิมนะตรงนี้ยังงานได้นะฮะนี่ถ้าเป็นงานสวมของ CARBRIGHT PRODUCTS อันนี้สีดำได้เย็บสีเทานะครับตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีครีมตะข่ายตรงกลางก็เป็นสีดำได้ครีมนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่คือส่วนของหุ้มเบาะนะฮะ ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวม นี่ผมถ่ายให้ดูด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ได้ที่เย็บก็ได้ไนล่อนนะครับนี่ได้ไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังทำกระเป๋าสองข้าง แต่ไอ้ทำกระเป๋าเนี่ยนะครับถ้าหนังไม่ดีเนี่ยมันจะฉีกขาดบริเวณนี้แต่ของเราเนี่ยนะฮะหนังหนา1 มิลนี่ครับ ประกบด้วยฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดความแข็งแรงอยู่ที่ผ้าทีคอร์ดข้างหลังเนี่ยนะครับ นี่นะฮะก็เลยใช้กันได้ยาวๆนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะครับส่วนหน้าสัมผัสเนี่ยนะฮะทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนนั่งหรือว่าจะเป็นส่วนพิงเราใช้ผ้าทีคอร์ดนะฮะเสริมฟองน้ำทั้งหมดนะครับเพื่อความแข็งแรงใช้กันทน นะครับเนี่ยให้ดูด้านหน้านะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยครับ นะสวมนะฮะนี่ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกทำไมเราทำชุดสวมเข้ารูปตรงรุ่นอย่างนี้เพราะด้วยเหตุผลว่าวันหนึ่งนะฮะเราใช้งานไปเนี่ยนะครับ ไม่ ช่วยรักษาเบาะเดิมวันหนึ่งเราไม่ใช้เราถอดสวมออกนะครับของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมแต่ถ้าเราทำแบบคุณภาพเกรดต่ำนะฮะทำแบบยึดติดเกรดต่ำนะฮะแล้ว ส่วนของตรงนี้จะปริเกือบทุกเจ้านะครับถ้าใช้งานหนังธรรมดาใส่ลงไปแต่ถ้าหนังลามิเนตเนี่ยนะครับประกบฟองน้ำ5 มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยจะใช้ทน นะครับคือทนรอยปริพวกนี้ทางร้านนี่รับประกันให้3 ปีเต็มเลยนะฮะการปริแตกของการเย็บนะครับ แล้วก็มาดู อันนี้ปูพื้นนะครับ 5D 6D 7D แล้วแต่คนจะเรียกแต่ของเราเนี่ยนะครับเราทำกระเป๋าข้างๆนี่ในตัวหนา13 มิลมีหมุดทองเหลืองตัวนี้ก็แผ่นเพจพลาสติกนะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับนี่ เนี่ยดูนะครับ นะฮะคุณภาพงานของทางร้านนะครับเราคำนึงถึงคุณภาพเป็นหลักนะครับอายุการใช้งานเรามีหน้าร้านเรามีตัวตนนะฮะเราไม่ได้ซื้อมาขายไปเราเป็นโรงงานประกอบนะครับนี่ครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานอยู่ที่นี่นะครับ เราถ่ายให้ดูนะฮะว่ารถ MG เนี่ยนะครับทำไปแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ นะ คุณภาพเราออกมาอย่างนี้ อายุการใช้งานก็ว่ากันไปนะครับว่า ถ้าเกรดดีก็อยู่นานถ้าเกรดไม่ดีก็ขาดง่ายแต่ของเราเราการันตีเรื่องคุณภาพนี่ครับ นี่ถ้าไม่ดีจริงเราคงไม่ถ่ายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามซอกให้ดูนะครับแต่เรามั่นใจในคุณภาพของเรานะครับว่าคุ้มค่าเงินแน่นอนสำหรับมาที่นี่ นี่ครับ นะฮะหรือว่าสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0809950637 0917099960 ร้านเราอยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อย ซอย 9 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานขอบคุณนะครับสวัสดีครับ